สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Draconia Saga นะครับผมโอ้ยเดี๋ยวมีขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงก่อนเสียงแห้งเลย ภาคงานเยอะนะครับ พิมพ์งานไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดอัปเดตมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือชุดว่ายน้ำสุดคูลนี่เองนะ แต่ว่ามีลองไปดูแล้วทำไมตัวผู้หญิงไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เลย แฟชั่นก็จะมีไม้พายเจ้าเหมียวนะครับ ไม่ค่อยสวย <laughs> ก็ฮาๆดีนะครับ ปืนฉีดน้ำเจ้าเหมียวนะครับ อันนี้จะธนูกดแล้วไม่ขึ้น ดี เรามาดูในส่วนชุดว่ายน้ำโถตำรวจหมีนึกว่าจะเป็นทูพีซอะไรอย่างนี้ อันนี้มันชุดว่ายน้ำแบบเด็กน้อยอ่ะ ไม่ค่อย work <laughs> ถ้าชุดว่ายน้ำแบบทูพีซสายเดี่ยวโออะไรอย่างนี้นะ โอ้จัดไปเลยนะครับผม ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมมาอุดหนุนเกมที่เรารักนะครับผม ก็สามารถกด ปิกซึมเพชรลุงมากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ มาในส่วนกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ก็เอ้ยไม่จะบอกกิจกรรมก็ไม่ถูก ต้องบอกว่าดันใหม่นะครับ เปิดใหม่ตอนนี้พลัง 500,000 โอ้โห ตอนนี้สายฟรีสายเติมน้อยสายไม่มีเพื่อนครบ สายพลังน้อย หรือสายที่ไม่ค่อยได้เล่นเลยอย่างหมีก็ร้องกรีดการ์ดกันเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้โอ้โหลงไม่ผ่านนะ เดี๋ยวหมีก็ขออนุญาตมาแนะนำสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไม่มีเพื่อน หรือว่าเพื่อนเลิกหมดแล้ว หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าหาปาร์ตี้ไม่ได้พลังน้อยคนไม่รับ มีขอแนะนำเต๊ะแต๊ะแด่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 ก็คือบอทในเกมนั่นเองนะครับ เรากดสร้างทีมขึ้นมานะครับสำหรับคนไม่รู้นะกดทหารรับจ้างนะครับ แล้วก็กดข้าม save นะครับ เอ้ยไม่เอาข้าม save นะ ล็อกพลังหมีแนะนำให้ล็อกประมาณ 500,000 ถ้าเกิดล็อกพลังน้อยนี่หมีมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ มันจะออกพลังน้อยอ่ะ มันชอบออกแสนสองแสนบ่อย ล็อก500ออก400,000 500,000บ่อยนะครับ นี่มาถึงก็ 460,000 เลย หรือเพื่อนๆจะหากิวใหญ่แล้วก็ให้สุลต่านพลังล้านแบกก็ได้นะ มันก็ได้แหละ แต่คือหมีก็เข้าใจไง เพราะว่าทุกคนก็คงไม่สามารถเข้ากิวใหญ่ให้เขาแบกกันได้ทุกคนใช่ไหมล่ะ ก็เลยแนะนำ ลงกับบอทเนี่ยแหละครับ โอ้โห แดนเซอร์พลัง 500,000 แน่ เดี๋ยวมีขออนุญาตคัดก่อนครับ อยากจะมีสัก พลังเยอะกว่านี้หน่อยสัก 500,000 กว่าอะไรเงี้ย โอ้340,000น้อยกว่ามีชิบหายละ เดี๋ยวขอคัดพลังนะครับสำหรับผู้เล่นที่ ไม่รู้ว่าจะทำไงกับเกมเล่นไม่ได้อะไร หมีไม่ค่อยได้เล่นเลยนะแทบไม่ได้เล่นเลยหลังๆมานี่นะครับ เพราะว่าหมีก็มีงานเกมคือตอนนี้มีเกมใหม่เปิดมาเขาก็จ้างหมีหมีก็ต้องไปทำ530,000เนี่ยแหละ ขุมพลังของเรานะครับผม อ้าวหมีลืมกดสมัครขออภัย 480,000อย่างนั้นเหรอ อ่ะขอ500,000ขึ้นไปแล้วกันครับขอ500,000ขึ้นไปแล้วกัน ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ <laughs> แต่คนทำปาร์ตี้380,000อยู่เลย <laughs> โอเคครับในสุดเราก็ได้ปาร์ตี้แล้ว ต่อไปในส่วนการลงมีขออนุญาตแนะนำถ้าเกิดสมมติเราเอาแบบว่าผ่านแบบไม่ค่อยมีเวลาก็ลงยากกับฝันร้ายก็ได้ครับถ้านรกมันต้อง500,000ขึ้นไปนะอาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับ แต่มันมีวิธีนะอย่างของแดนเซอร์ก็ให้เปลี่ยนเป็นสายแทงครับพยายามอย่าให้ตัวเราตายยากให้บอทตีแค่นี้ก็ผ่านครับพลังน้อยนะเดี๋ยวมีลองให้ดูเนาะ เดี๋ยวนะมันเปลี่ยน skill ไงวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เล่นนานนี่สายแทงมาแล้วครับ เราก็จะใช้สายสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น10เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ10บาทต่อวันนะครับต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ12บาทต่อวันตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ30วันกับ90วันซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาทเหลือ285บาทแล้วก็ GVIP เหลือ540บาทเหลือ320บาทครับราคาตามในรูปเลยครับตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับจะมีส่วนลดด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี4ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกด7วันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับแทงสู้กับมันนะครับผม มีอะไรที่มันอัพแล้วมันถึกอีกไหม นี่ก็ได้ เน้นให้บอสล้มอย่างเดียวเลยครับ อ่ะเอาท่าทีมแล้วกันมา ก็ถ้าเกิดสมมุติใครพลังน้อยสมมุติเป็นตัวหลักเล่นแดนเซอร์กับแลนเซอร์ก็ เล่นแทงเลยครับพอเราตั้งปาร์ตี้กับบอทพลัง500,000เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถกดลงได้เลยครับแต่ว่าไอ้โหมดล่างสุดจะยากสุดนะมีแนะนำเอาแค่โหมดข้างบนเหมือนเดิมก็ได้ครับโหมดข้างบนมันจะง่าย เนี่ยโหมดข้างบนเห็นไหมแค่380,000เอง แต่ว่าหมีไปลองแล้วนะนรกกับฝันร้ายใช้บอท3ตัวไม่รอดนะครับต้องเล่นกับเพื่อนจริงๆนะอันนี้ระวังนิดนึงนะครับใครจะไปลงอะเนาะ เดี๋ยวมีเราขอลงโหมดนรกละกัน ข้างบนมันไม่ให้ลงแล้วหรอ จริงด้วยฮะ อ่ะลองโหมดนี้แล้วกันครับ ตอนนี้เป็นการ test บอทให้ดูด้วยแล้วกันนะครับว่าสามารถเล่นผ่านได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่โหมดล่างสุดหมีมองว่าไปเล่นกับคนดีกว่า เพราะว่ามันจำเป็นต้องหลบเยอะนะครับมันบอทจะไม่ค่อยรู้ภาษีรู้สามันคือมันไม่หลบเลยแหละมันยืนแท้งเลยบอทอะ ของมันก็ไม่ได้ต่างกันมากอะเล่นอันไหนเล่นไหวก็เล่นอันนั้นไปนะครับง่ายดี เรียบร้อยตัวแรกนะครับ นี่เจออีกตัวหนึ่งนะครับก็ต้องตบตัวนี้ให้รอดนะครับ แต่ด้วยพลังบอทของเราก็คงไม่น่ายากครับ500,000หมดแล้วนะ ห้องที่3มันยากนะอันนี้หมีบอกเลยหมีไปลองห้องที่3ถ้ามันไม่เล่นไม่ผ่านจริงก็ไปเล่น2กับ1ก็ได้ครับมันก็ได้เหมือนกันแหละ แถมไม่ต้องมานั่งปวดหัวมานั่งคัดคนมานั่งหาคนโอ้เสียเวลาครับ น่าจะจบแล้วมั้ง บอสมัน2ตัวนี้ใช่ไหม จริงๆเล่นนรกก็ผ่านแล้วเนี่ยห้อง2อ่ะถ้าบอทพลัง500,000อ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้ก็เป็นการทดลองให้เพื่อนๆดูแล้วกัน อ้าวมีอีกตัวหนึ่งด้วยว่ะ จัดไปครับ ตั้งโล่ครับ โอ้ย ไม่สะกิดครับบอกเลย เลือดเด้งครับ เลือดเด้ง จบ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าใครไม่มีเพื่อนหรือว่าอาจจะหาตี้ลำบาก หาเพื่อนเล่นตรงเวลาก็ลองใช้บอทดูได้ครับ แล้วก็เลือกตามความเหมาะสมเลย ถ้าเกิดเอาแบบ ไม่ได้คิดอะไรมากก็เล่นแค่ห้อง2กับห้อง1ก็ได้ครับ ประมาณนี้นะ ห้อง3หมีแนะนำว่า เอาเป็นคนเล่นจริงๆจะดีกว่าประมาณนี้นะครับ ขอให้คนเล่นเกม Draconia Saga มีความสุขแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ